สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง กระบวนการการเมืองภายในเพื่อไทย ก้าวไกลกับพลังประชารัฐ มีความพยายามจะมองจังหวะก้าวของพรรคเพื่อไทยให้กระทบกับพรรคก้าวไกล ประเมินว่าโฉมของกรรมการบริหารชุดใหม่ที่นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว และนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นที่ปรึกษาในด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม จะไปแย่งคนรุ่นใหม่มาจากพรรคก้าวไกล อาจมีแรงกระทบและเสียดทาน ในเรื่องนั้น แต่ผลสะเทือนอย่างแท้จริงน่าจะตกกระทบไปยังสถานะและการดำรงอยู่ของพรรคพลังประชารัฐหนักกว่า โดยเฉพาะเมื่อสภาพ ของพรรคพลังประชารัฐเป็นเช่นนี้ที่เห็น เอกภาพของพรรคพลังประชารัฐเมื่อเทียบกับเอกภาพของพรรคเพื่อไทย ความสามารถในการปรับโครงสร้างใหม่ ภายในพรรคเพื่อไทยเมื่อ 28 ตุลาคมสะท้อนให้เห็นเอกภาพและความแข็งแกร่งในพรรคเพื่อไทย ไม่ว่ามองไปที่หัวหน้าพรรคไม่ว่ามองไปที่กรรมการบริหารพรรค ตรงกันข้ามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตั้งแต่หลังญัตติเปิดอภิปรายทั่วไป ปะทุ เป็นการปลดร้อยเอกธรรมนัสนั้นรุนแรงแหลมคมและยังหาจุดจบไม่เห็น ถามว่าในทางยุทธศาสตร์แล้วพรรคเพื่อไทย จะต้องต่อสู้กับ พรรค และกลุ่มการเมืองใดต้องยอมรับว่านับแต่หลังรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 2557 พรรคเพื่อไทยต้องต่อสู้กับคสช.และพรรคการเมืองอันอยู่ในกลุ่มสืบทอดอำนาจของคสช.พรรคการเมืองใหญ่ และเป็นหลักคือพรรคพลังประชารัฐ ขณะเดียวกัน นอกเหนือจากการต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลังประชารัฐแล้วก็ต้องต่อสู้กับพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์หากไม่สามารถเอาชนะ3พรรคนี้ได้พรรคเพื่อไทยก็ไม่มีอนาคต มองจากยุทธศาสตร์การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยจึงเป็น พันธมิตรกับพรรคก้าวไกล เพราะพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลนั่นก็คือต้องต่อสู้กับพรรคที่ต้องการสืบทอดอำนาจของคสช.อันหมายรวมถึงพันธมิตรของคสช.นี่คือเป้าหมายที่ทำให้พรรคเพื่อไทยอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับพรรคก้าวไกล ความคืบหน้าล่าสุดยุทธศาสตร์เพื่อไทยยุคใหม่กับการดิ้นสุดฤทธิ์ของการเมืองเก่า การปรับโครงสร้างใหม่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพรุ่งนี้ ของพรรคเพื่อไทยต้องเผชิญกับคำถามมากมายตามมาในทางการเมือง ไม่ว่าจะต่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะต่อนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี ผู้อำนวยการพรรค หากย้อนกลับไปอย่างบรรยากาศก่อนการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ไม่ว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไม่ว่าคุณปิยบุตรแสงกนกกุลไม่ว่าจะนางสาวพนิกาวานิช ล้วนเผชิญกับคำถามเดียวกัน กล่าวสำหรับพรรคเพื่อไทยคนก็มองไปยังคุณทักษิณชินวัตรคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและมองไปยังคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคและแนวทางของพรรค มองข้ามนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมองข้ามคุณประเสริฐจันทรรวงทอง มองข้าม นางสาวแพทองธารชินวัตร มองข้ามกรรมการบริหารพรรค นี่คือสิ่งที่กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยชุดใหม่ต้องพิสูจน์ เป็นการพิสูจน์ในท่ามกลางการชี้แจงเป็นการพิสูจน์ในท่ามกลางการปฏิบัติที่เป็นจริงในทางการเมือง บทเรียนจากที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประสบในพรรคอนาคตใหม่ย่อมเป็นบทเรียนที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ จะต้องสรุปและนำมาแก้ไขในการขับเคลื่อนพรรคก้าวไกล นี่ย่อมเป็นบทเรียนของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วและนางสาวแพทองธารชินวัตรจะต้องเก็บรับเข้ามาเป็น ของตนไม่ว่าจะเป็นของพรรคไทยรักไทยในยุคคุณทักษิณชินวัตร ไม่ว่าจะเป็น ของพรรค พลังประชาชนในยุคของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ไม่ว่าจะเป็น ของพรรคเพื่อไทยในยุคนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และที่สำคัญเป็นอย่างมาก ยังเป็นบทเรียนจากรัฐประหาร เมื่อเดือนกันยายน 2549 และเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 และที่คุณทักษิณชินวัตรกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรประสบ การต่อสู้ทางการเมืองในอนาคตอันใกล้ เหมือนกับเป็นการต่อสู้ที่ไม่หนักหนาสาหัสเพราะ สภาพขัดแย้งแตกแยกที่ดำรงอยู่ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพรรคพลังประชารัฐ นั้นแหลมคม รุนแรงขณะที่โอกาสของพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์มีน้อย กระนั้นอาการก่อนจะล้มตายและการสูญพันธุ์ของเหล่าอสุรกายในทางการเมืองนั้น ล้วนแต่ดำเนินไปอย่างชนิดดิ้นสุดฤทธิ์ ชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยจึงต้องมากด้วยความสุขุมสูงยิ่ง ความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลเตรียมผนึกฝ่ายค้านยื่นอภิปรายมาตรา 152 คาดเปิดศึกซักฟอกปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม นายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์ สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเตรียมเข้าชื่อยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ว่า พรรคก้าวไกลจะยื่นญัตติร่วมกันกับฝ่ายค้าน โดยเมื่อเปิด ประชุมสภาสมัยสามัญที่เริ่มขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายนก็จะมีการพูดคุยกันในวิปฝ่ายค้านเกี่ยวกับรายละเอียดและลงวันที่จะยื่นญัตติ ทั้งนี้ในความเห็นของพรรคก้าวไกลคิดว่าน่าจะยื่นญัตติภายใน 2 สัปดาห์หลังจากเปิดสมัยประชุมสภาและอภิปรายประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนอย่างไรก็ตาม ต้องหารือกันในพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกครั้ง เพราะตนคิดว่าเราควรทำงานร่วมกันเพื่อความเป็นเอกภาพ โดยประเด็นที่จะอภิปรายเช่น เรื่องการจัดการโควิด -19 การเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศ ปัญหาของผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงาน ที่ได้รับผลกระทบโควิด ปัญหาเศรษฐกิจ รวมถึงการเอื้อประโยชน์ให้กับ นายทุนรายใหญ่ คุณพิจารณ์กล่าวว่า ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการอภิปรายในครั้งนี้ แน่นอนว่าถึงเวลาแล้วที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรที่จะมอบอำนาจคืนให้กับประชาชน ให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำที่จะพาประเทศพ้นวิกฤต เราหวังว่าจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาหรือพลเอกประยุทธ์ลาออก ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทยชี้ 5 เหตุผลทักษิณทิ้งไพ่ส่งอุ๊งอิ๊งเข้าเพื่อไทยจ่อทำสงครามครั้งสุดท้าย 30 ตุลาคม นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่าการที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือคุณอุ๊งอิ๊ง เข้ามารับตำแหน่งเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยนั้น ถือว่าเป็นการเปิดตัวลงสนามการเมืองอย่างชัดเจน ภายใต้การสนับสนุนของคุณทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อ เป็นการเปิดหน้าชกและ เป็นไพ่ใบสุดท้ายของคุณทักษิณ ที่จะต่อสู้ทางการเมือง โดยมี เดิมพันของการกลับมาประเทศไทย ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง นายเทพไทระบุด้วยว่าการผลักดันให้คุณอุ๊งอิ๊งเข้ารับตำแหน่ง ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ น่าจะมาจากเหตุผล คือ 1. ต้องการให้คนในครอบครัวเข้ามาควบคุม และนำพรรคเพื่อไทย ที่เป็นเหมือนมรดกของตระกูลชินวัตรทางการเมืองต่อไป 2. การให้คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้อง ที่มีความเหมือนคุณทักษิณมากที่สุด มาเป็นตัวแทนทางการเมืองเพราะเชื่อมั่นว่าสามารถทำงานในฐานะนอมินีหรือตัวแทนคุณทักษิณได้มากกว่าบุคคลภายนอกเพราะเลือดย่อมข้นกว่าน้ำอย่างแน่นอน 3. การที่คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเป็นผู้นำทางการเมืองในพรรคเพื่อไทย เป็นการปรับภาพลักษณ์และหวังดึงคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่ให้กับพรรคเพื่อไทยจากฐานเสียงของพรรคก้าวไกลได้ส่วนหนึ่งนายเทพไทระบุต่ออีกว่า 4. คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามามีบทบาทในพรรคเพื่อไทย เป็นการเรียกขวัญกำลังใจของสมาชิกพรรคและส่งสัญญาณให้กับสสที่กำลังคิดจะย้ายพรรคได้รับรู้ว่างานนี้นายใหญ่สู้จริงถึงขั้นใช้ชีวิตลูกสาวมาเป็นเดิมพันและ 5 จะส่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเพราะการสนับสนุนให้คนในตระกูลชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีสามารถสร้างความมั่นใจและไว้วางใจได้มากกว่าบุคคลภายนอก ที่คุณทักษิณเคยได้รับบทเรียนจากกรณีของคุณสมัครสุนทรเวชที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนายเทพไทระบุอีกว่าการเปิดเกมการเมืองของคุณทักษิณครั้งนี้น่าจะเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่เอาชีวิตลูกสาวสุดที่รักมาเป็นเดิมพันทางการเมืองที่ต้องเสี่ยงกับชะตากรรมของชีวิตเหมือนกับคนในตระกูลชินวัตรได้เผชิญมาแล้วถึงขั้นคุณอุ๊งอิ๊งได้ประกาศบนเวทีพรรคเพื่อไทยว่าพ่อต้องการกลับมากราบแผ่นดินไทยและกราบผู้มีพระคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่ง